สวัสดีครับ ก็หวังว่าทุกๆคนก็สบายดีนะครับ แล้ว <coughs> วันนี้อาจารย์ต้อง วันพรุ่งนี้ถึงวันศุกร์เราจะเป็นเวลาข้อสอบใหญ่ของเทอมนี้นะครับ เป็นวันสุดท้าย เป็นช่วงสุดท้ายของเทอมนะครับ ถ้าอาจารย์จำถูกนะครับ ที่กรุงเทพ ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ก็มีเวลาทำข้อสอบนะครับ ก็อาจารย์ก็ไปคุมสอบก็เป็นสบาย <laughs> สบายก็แค่ ไปคุมสอบเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นเวลาดีนะครับ เวลาจริงๆ ตอนเวลาอาจารย์คุมสอบก็เป็นเวลาซื้อของขวัญวันคริสต์มาสของครอบครัวนะครับ <laughs> ประหยัดเวลา <laughs> เราต้องประหยัดเวลา แล้วถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนี้ก็จะทำอะไร โอ้ย จะทำอะไร ไม่รู้ <laughs> ทำอะไรไม่รู้ แล้วสุดท้ายอาจารย์คิดว่าก็ทำแบบนี้ก็ใช้เวลาคุมสอบเป็นเวลาซื้อของขวัญวันคริสต์มาสก็น่าจะดีกว่านะ <laughs> ถ้าเราเป็นคนประหยัดเวลา ประหยัดเวลากับประหยัดเงินก็น่าจะช่วยได้นะ <laughs> แค่นี้ก็พอนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ